ได้ปีละกี่ใบครับ
12
เร็วๆเลยครับ เหรอ15 25 50 20
70ครับ
70ที่10ใบท่าน
ประมาณสัก7ใบ
ประมาณสัก10ใบ
7ใบครับ
7ใบ ได้แค่5ใบต่อ1ต้นเนี่ย ได้แค่5ใบต่อ1ต้นเนี่ยแล้วก็พอตกเซตเนี่ยต้องเอาไปล่างแล้วค่อยใส่ตากเพราะว่าโดยปกติกาบหมากจะปลูกไว้กับห้องน้ำเป็นชอบเย็นนะถ้าแช่มาเป็นเชื้อราอย่างผมได้แล้วแต่ถ้าเปื้อนอย่างเนี้ยเปื้อนฝุ่นผือเปื้อนอย่างเนี้ยที่เขาเก็บในสวนนี่เนาะถ้าสวนมันแบบฝุ่นนักอย่างในเวียงนี่นะ มันก็ยังจะมีสภาพสวยอยู่ มันก็เก็บอย่างนี้มาได้นะมัดเนี่ยนะครับ เจียงไฮ้มี อย่างว่า สุพรรณก็มีครับ แต่ใกล้สุดนี่จะเป็นตากนะครับ กล้าเก็บนะครับ ใบละบาท นะครับ
ใบละบาท
ครับกล้าคนดูแลรักษาใบละบาทกึ่ง นะครับเก็บเข้าสต็อกเฝ้าละไว้ฮะ ปีละ5ใบต่อ1ต้นปีละ5ใบต่อ1ต้นเก็บรวบรวมเนี่ยนะครับ พอมาถึงเชียงไฮ้ การรถเอาไปเกือบกึ่งครับ เพราะมันเดียวกันขนส่งแปลงมาเป็นรถกันน้อยๆรถเก๋งก็ปอ รถกระบะก็ปอต้องเป็นรถ6ล้อหรือ10ล้อถึงจะมา ก้าขนส่งหยอกไปแล้วเหมือนเขาซื้อของใน Shopee กับ Lazada อย่างเงี้ยของถูกแต่ การส่งกลิ่นไปให้นะครับเป็นลักษณะเดียวกันเลยครับเพราะฉะนั้นโรงงานผลิตเนี่ยก็เลยไปตั้งอยู่ใกล้ๆแหล่งวัตถุดิบกัน โดยส่วนมากด้วยสาเหตุเหล่านี้ ซึ่งบ้านเราเนี่ยแบบนี้ แต่บ้านเราอ่ะดันมีถนนคนเดิน สองที่แล้วมีกิจกรรมอีเวนต์อย่างนี้เยอะมากเพราะว่าชุมชนเชียงรายเนี่ยเป็นชุมชนเข้มแข็ง นะครับจานกาบหมากเชียงราย ได้รับภารกิจจาก1ใน 13 จุดในทั่วประเทศไทยนะ เพื่อมาลองจนถนนคนเดินดู ซึ่งเป็นโจทย์ที่โคตรยาก เพราะแม่กล้าบอกว่าใบ พอใบอย่างนี้นะครับมาต้นทุนเชียงรายกับใบละ4 บาทแล้วเนาะ นะครับเพราะว่าผ่านกระบวนการเนี่ย ต้นทุนอย่างต่ำๆยังได้แย่งเลยนะผมกำมานี่นะ4 บาท4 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 บาท แล้วไม่ได้ทำได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ทำทั้งหมดมีลอสมีเสียมีอย่างไรนะครับบางเจ้าที่สั่งของไปนะในบางเครือข่ายนะเสียเกือบทั้งรถก็มีฮะที่เต็มลำรถนะครับ เพราะฉะนั้นค่อนข้างมีความเสี่ยงในการหาวัตถุดิบ นะครับนะใบอย่างเงี้ยครับจะถูกนำไปทำความสะอาดก่อน นะครับแล้วก็เอาไปแช่ในน้ำเพราะว่าลักษณะใบจะแข็ง นะครับ ตีเล่น เพราะว่ามันเป็นใบไม้แต้ๆนะครับ มันเป็นใบไม้แต้ๆพอดีมันเปื้อนนะก็เลยพยายามให้จับหมุนเยอะ แต่ลักษณะอย่างเงี้ยปอหลวงต้องเปื้อนครับ เพราะว่ามันเป็นสภาพที่แท้จริง เราพยายามนำเสนอสิ่งที่มันเป็นจริง ๆ อย่างนี้นะครับ
ใกล้
มันแข็งครับ
ครับ
อย่างนี้นะครับ อันนี้คือลักษณะที่มันแข็ง
มาเนาะ ความจะสร้างขึ้นมาได้เนาะแต่ละใบอ่ะ
นะครับ ทีนี้ครับแต่ละใบนะครับยังใบน้อยๆอย่างนี้ก็เป็นช่วงอายุน้อยนะครับ พออายุน้อยปุ๊บเนี่ยเวลาเอามาทำเนี่ยมันได้ประมาณชิ้นเกิน2ชิ้น นะครับ สูงสุดที่มันจะทำได้ก็คือ10 บาท ที่นี่นะครับมูลค่า10 บาทนะครับ พอ10 บาทมาเซ็ตยังเหมือนรวมกับแพ็กเกจจิ้งของขนส่งหัวไปของได้ นะมูลค่ามันก็เลยสูง แต่ ข้อดีของการจับหมากเรานี่เนี่ยเดี๋ยวที่ทุกคนจะได้ทำเนี่ยก็คือคนได้ทำกล่องอาหาร กับกล่องเบรกนะครับเขามีลักษณะของกล่องเบรก